สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับวันนี้ผมอยู่ที่สถาบันฝึกอบรมขับขี่รถยามาฮ่าครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบกับเจ้าตัว All New Yamaha Aerox ครับก็ต้องขอบคุณ Yamaha ด้วยที่ให้โอกาส Stop Bike ได้มาสัมผัสกับเจ้าตัว รถ automatic รุ่นใหม่ครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid.
มาให้ดูภายในเครื่องยนต์ของเจ้าตัว All New Aerox กันนิดนึงครับ
ID นะครับซึ่งขยายหน้าวาล์วใหญ่ขึ้นเดิมจาก 19.5 เป็น 20.5 ในส่วนของวาล์ว ID นะครับส่วนในส่วนของวาล์วไอเสียหน้าวาล์วเท่าเดิม 17.3 นะฮะแต่ในส่วนที่ขยายใหญ่ขึ้นก็คือ port ของไอเสีย นะครับจาก 21 มิลเป็น 23 มิลนะครับแล้วก็ในส่วนของ port ไอดีนะครับจาก 29 เป็น 32 มิลก็เลยใหญ่ทั้งหมด
โอเคขอบคุณมากครับ จะเห็น การพัฒนาและการปรับปรุงตัวเครื่องยนต์ก็จะได้ ไขข้อสงสัยกันว่าทำไมตัว All New Aerox นั้นมีกำลังที่ มากขึ้นและขี่สนุกขึ้นนะครับ ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่ Yamaha เขาได้มีการพัฒนาขึ้นมานะครับเพื่อให้ ผู้ขับขี่รู้สึกสนุกกับการขับขี่มากขึ้นครับ นะฮะ เซ็นเซอร์ตรงนี้จะไม่มีแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดอันนี้ตรงนี้จะเป็นความแตกต่างของลูกสูบลูกสูบมีขนาดเท่าเดิมนะครับแต่ว่าของเดิมนั้นนะครับจะเป็นลูกสูบหัวเว้านะครับ ตัวใหม่จะเป็นลูกสูบหัวเต็มแล้วนะครับ มีการวางเปรียบเทียบไว้ให้ได้ชมกันครับ ตำแหน่งของตัวดันโซ่ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ นะครับตำแหน่งของตัวดันโซ่ อันนี้ผมให้ดูตัวที่ฝานะครับจะเห็น ทางเดินน้ำเนี้ยตัวเนี้ย จะเป็น3รูแล้วนะครับ ถ้าของเก่าเนี่ยจะเป็นแค่2รูแค่นั้นเองนะครับ
จะสนใจจะวางคู่มันจะได้
ครับผมได้ครับได้ครับ
ชัดๆกว่า
นี่ครับคือความแตกต่างกัน
อนุญาตนะครับแป๊บนึง จะได้เห็นกันชัดๆหน่อย เดี๋ยวไปนิวมาวางไว้นี่
นิว ตัวใหม่นะครับตัวเก่า
ก็
ครับ
ชัดๆแล้วก็จะเทียบเสื้อใหม่ไหม
ครับ นี่เราให้ดูชุดฝาอีกทีนะครับ โอ้ ไม่เป็นไรพี่ได้อยู่ครับ นะครับ ทางเดินไอเสียก็ตัวนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์เข้ามาวางแล้วนะครับของใหม่ จะไปอยู่ที่ท่อแทนนะครับ ตัวนี้ จะมาเป็นตัวนี้แทนนะครับจะมาวางไว้ตำแหน่งนี้แทน นะครับ นี่นะครับคือความแตกต่างของตัว Aerox All New Aerox นะครับ ครับ
ใต้เสื้อสูบนะครับฉีดไปที่ลูกสูบในส่วนของฝาสูบเนี่ยเราใช้ หัวฉีดคู่นะครับฉีดลงที่กระเดื่องกดวาล์วนะครับเพื่อลดความฝืดนะครับแล้วก็เพิ่มความทนทานครับ
ครับ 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 ก็
ได้ขี่เต็มๆเลย
มาขี่ที่นี่เขาเตรียมสถานีไว้ให้เราแล้วก็ตัวที่
จะมีอะไรบ้าง ต้องไป ครับ
เขา พูดถึงและย้ำก็คือในเรื่องของไฟคอนเน็กเนี่ยพี่
ใช่
นะ
วันนี้ก็จะเน้นเรื่องของ
เขาเลยไหม
การขับขี่ส่วนหนึ่ง
มันจะเน้นเรื่องการขับขี่เป็นหลัก
อ่า
เราวันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องฟีเจอร์มากแล้วเพราะว่า
เราได้นำเสนอไปแล้ว
เราอะพูดไปแล้ว
ใช่
ในเรื่องของ การเชื่อมต่อโทรศัพท์หรือลูกเล่นฟังก์ชันต่างๆที่ เขาจัดมาให้ต้องบอกว่าราคามันเกิน มันได้เกินราคา
อืมใช่
ไม่ได้เกินราคาพี่
ราคาขนาดนี้
ครับ
ได้ของเล่นมาเยอะแยะเลยเป็นอะไรที่คุ้มค่านะ
ใช่ ครับ
พูดถึง
แล้ววันนี้ได้มาขี่ ผมก็รู้สึกว่า ประทับใจเกินวันนั้นที่ขี่จับเล็กๆน้อยๆไม่ได้ขี่อะไรเยอะ แต่วันนี้มาเต็มๆเลย
ใช่ใช่วันนี้เราได้ลองในทั้งเขาจัดเป็นสถานีสี่สถานี
มีสี่สถานีใช่พี่
อ่า สถานีแรกเนี่ยต้องบอกว่า ระยะเบรก
ครับ
อ่าคนมี ABS
ครับ
ก็สบายหน่อย
ใช่
อ่า
เบรก ABS
นะฮะ
ความ สถานีที่เขาตั้งไว้ให้เราขี่นะครับก็คือต้องใช้ความเร็วมาประมาณ50แล้วก็ต้องเบรกให้อยู่ในจุดที่เขากำหนดไว้นะครับ
อืม ทั้งหมดมีสามช่อง
ใช่
สามช่องนี้ก็ช่องห่างละ10 เมตร10 เมตร10 เมตร
ใช่ครับ
เออแต่ถ้าเกิดเอาจริงๆนะ มา50ลองเบรกแรงๆเลยอ่ะ ก็ต้องเลยช่องแรก
นิดนึง
นิดนึง อาจจะคาบเกี่ยวที่ช่องที่สอง
ครับ
แต่ถือว่าระยะสั้น
ครับ
ถือว่าสั้นอันนี้นึงคือ slalom และ gymkhana
ครับ
ก็ พูดถึงการพลิกรถ
ครับเอา
การควบคุมรถ
ครับสลาลอม
slalom ต้องบอกว่าเป็นการพลิกรถซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
สิ่งที่ผมเจอในตัวเจ้าตัว Aerox All New Aerox คันนี้ก็คือมันเป็นรถที่คุมง่ายเพราะว่าด้วยขนาดยางที่ให้ใหญ่ จังหวะที่พลิกรถแล้วผมเติมคันเร่งมัน smooth มากมันไม่ดิ้นเลยพี่
อืม
มันแบบมันไหลไปเรื่อยไหลได้เลยอ่ะ
อืม
มันคุมรถได้ง่ายแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอก็คือในเรื่องของ V-shape ตัวแฮนด์
อ่าตัวแฮนด์
ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่
มันทำให้เราคุมรถได้ เป็นตัวของเราเองมากจริงๆพี่ก็คือเราสามารถ
อืม
มันไม่ใช่แค่โทรศัพท์เชื่อมต่อเราเองอ่ะเราเข้าถึงตัวรถได้ด้วย
ใช่เราเชื่อมต่อตัวรถเลย
ใช่พี่พอมันอยู่ในช่วงที่เราควบคุมรถได้ปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันคือเรื่องสนุกแล้ว
เราขี่สนุกแล้ว ใช่ยิ่งตอนนี้ตัวเนี้ยมีปรับเรื่องของมุม caster
ครับ
กับระยะ trail
ครับ
ทำให้เราขับได้สนุกมากขึ้นอีก
มันพลิ้วอ่ะมันพลิ้วคือผมไม่ต้องใช้เบรกเลยเติมคันเร่งเอายกแล้วเติมยกแล้วเติมยกแล้วเติมเอาแค่นั้นเองนะครับ
อืม ใช่
แล้วมาในส่วนของสถานี slow balance
balance
slow balance เนี่ย ต้องบอกว่า มันก็ยิ่งทำให้ผมประทับใจยิ่งเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าขนาดยางที่มันใหญ่ขนาดเนี้ย เวลาขึ้นเนินกระดานทรงตัวแผ่นเดียวอ่ะ รถมันอยู่พี่ มันอยู่แบบ คือ ยางใหญ่อ่ะมันมีสัมผัสของหน้ายางกับตัวกระดานแผ่นเดียวอ่ะ มันสัมผัสได้เต็ม
ได้เยอะได้เต็ม
ใช่พอมันสัมผัสได้เยอะปุ๊บเนี่ยมันมีพื้นผิวในการเกาะมันทำให้รถอ่ะนิ่งมีความนิ่งฉะนั้นการที่ขับขี่ในซอกแซกหรือในสถานที่แคบๆเงี้ย รถมันทรงตัวได้สบายเลย
ได้ลองใช้ไหม
ลอง
ไอตัวเนี้ย
อันเนี้
ได้ใช้ไหม
ยผมลองไอ้นั่นไอ้อะไรนะ
ไอ gymkhana
Gymkhana
อ่าฮะโอ้
พอเวลาจังหวะมันนั่งอ่ะด้วยมุมของเบาะด้วยพื้นที่ของเบาะอ่ะมันปรับให้เทมาข้างหน้านิดนึง
โห อ่าฮะ
แต่ว่าแฮนด์อ่ะมันก็รองรับอยู่ฉะนั้น
ใช่
มันจะสอดคล้องกัน
ใช่
แฮนด์เบาะแล้วก็พักเท้า
แล้วก็ขาหนีบ
หนีไม่ถึงพี่
<laughs>
<laughs> หนีไม่ถึงแต่พูดถึงในเรื่องของการ พลิกรถผมประทับใจมันมากเลยเรื่องของการพลิกรถเพราะว่ามันดีกว่าของเดิม เยอะเลยเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าในจังหวะที่เราต้องพลิกรถเร็วๆอ่ะ
ถ้าเป็นรถตัวก่อนหน้ามันอาจจะไวแต่อันเนี้ยมัน smooth ไปเลย เดินคันเร่งออกได้เลย
ใช่ เครื่องยนต์ก็บอกเลยว่าไอความ smooth มันเนี่ยทำให้เราขี่ง่าย ไม่กระโชกโฮกฮากเหมือนตัวที่แล้ว
ครับไอเรื่องตัวคันเร่งก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอ อย่างที่เราไปขี่บ้านพี่เจี๊ยบวันนั้นนะก็คือเรายังไม่ได้เติมคันเร่งเต็มที่ก็คือค่อยค่อยๆเติมแล้วดันออก
ใช่
แต่อันเนี้ยไม่รู้ มันไปเองครับพี่
ใช่
มันเติมคันเร่งแล้วดันออกเลยวืบ มันฉะนั้นในการขับขี่สลาลอมหรืออะไรอ่ะ
มัน
มันถึงได้ใช้ความเร็วได้เต็มที่เลย มันก็เลยเป็นเรื่องที่ มันวันนี้มันจึงมาเจอกับคำตอบในอีกรูปแบบหนึ่งจากที่เคยขี่บ้านพี่เจี๊ยบไปแล้ว
อืม อือฮึ
ตรงนั้นน่ะเราขี่ feeling ธรรมดา
ใช่
ไม่ได้เจาะลึกในเรื่องของ detail ตัวรถมันเยอะ
เหมือนกับเราขี่เพื่อให้ลอง feeling เฉย
ใช่
แต่วันนี้เราก็ขี่ได้เต็มที่มาก
ใช่
เลยรู้ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมันใช้ได้จริง
มันเกินกว่าที่เรา คิดเอาไว้เยอะเลยพี่
เออใช่
ฮะ
แต่ถ้าไปใช้งานจริงระยะไกลๆอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง
เอ้ยเดี๋ยวต้องลองพี่เดี๋ยวต้องลองเอาไปขี่ไกลๆว่า
นั่นสิ
ไอ้ฟังก์ชันที่เขาให้มาหรือว่าสมรรถนะที่ตัวรถที่เราเจอวันนี้ กับการเดินทางไกลๆอ่ะมันจะต่างกันไหม
อืมมันจะเราทำให้เรารู้สึกถึง สิ่งที่ต้อง challenge ในที่เขาบอกว่ามันมี ไอ Y Connect
ครับ
Y Connect ตัวเนี้ย เราจะ challenge กับตัวเราเองหรือจะ challenge กับเพื่อนทุกคนในโลก เราใช้เดินทาง
เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลอง
นะต้องลองดู
ครับ
เดี๋ยวไว้มีทริปยาวๆเราไปลองกัน
ต้องลองคลิปยาวๆเพราะว่าในตัวฟังก์ชันที่เขาให้มามันก็มีโหมดของเรื่องการคำนวณค่าประหยัดน้ำมันมาด้วย
อืม
ซึ่งต้องบอกว่า เนี่ยครับ ในสิ่งที่ ตัว All New Aerox เขามีไว้นะครับ Y Connect
8ฟังก์ชัน
8 ฟังก์ชันขี่กันมันตอนนี้เรื่องการขี่มันไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องน่าเบื่อหรือว่าต้องเดินทางไกลๆแล้วเราไม่มีอะไรให้คุณสนุก ในขณะเดียวกันที่คุณขี่ไปปุ๊บคุณสามารถเล่นอะไรได้หลายอย่างเลย
อืม
เนี่ยพวกนี้ครับฟังก์ชันพวกนี้มันทำให้เรา ขี่แล้วเพลินไปกับมัน นะครับ
มีอันนึง ตอนที่เราอบรม ในเรื่องของ motor start generator
ฮะ
ตัวเนี้ยมันเป็นตัวเดียวกับของ NMAX แต่ผมได้ไปถามอาจารย์ที่อบรม
ครับ
ว่าไอ้มอเตอร์ตัวเนี้ยหลังจากที่เรา สตาร์ทเครื่องแล้ว
โอ้ ต่อพี่
หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องแล้ว
ครับ
คือแบตเนี่ย มันเข้าไป ขดลวด
ครับ
แล้วก็ขดลวดเราสตาร์ทเครื่องขดลวดทำงาน
ครับ ครับ
แล้วก็จ่ายไฟไปที่อื่น
ครับ
ทีนี้ไฟที่เหลือไปไหน
เออ
อาจารย์บอกว่าไฟที่เหลือกลับมาเก็บในแบตเตอรี่
อื
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงอายุการใช้งานยาวแน่นอน
ม เออมันก็เลยสบายนะ
ใช่
ถือว่าโอเคเลยทีเดียวกับ
กับแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ที่เขาให้มา
ที่ให้มาใช่ ต้องบอกคุ้มค่านะตัวเนี้ย
เออมันคุ้มค่าทั้งฟังก์ชันที่เขาให้มารวมถึงสมรรถนะที่ เออมันน่าประทับใจอ่ะมันเพราะว่ามันเกินกว่าที่ผมได้คิดเอาไว้เยอะเลยนะครับ
ใช่ใช่ แล้วอนาคตได้ยินมาแว่วๆอาจจะมีฟังก์ชันอื่นๆเข้าไปอีก
เออ
โดยเฉพาะ Navigator
เฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้ถ้าเกิดคุณเดินทางโดยที่มีแผนที่ บนหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นยังไง คิดดูสิ
นั่นน่ะสิ มันแทบ มันสะดวกสบายมากเลยนะ
ใช่
กับรถมอเตอร์ไซค์ขนาดนี้แล้วก็ราคาเท่านี้
เออคุณได้อะไรที่สนุกเพลิดเพลินใช้ประโยชน์กับมันได้เต็มที่
อืม เออ
โดยเฉพาะพวก Grab Lalamove
โอ้โหเหมาะมาก
โอ้ ใช้เลย
เหมาะมากบอกเลย
ใช่ลูกค้าส่งมาบ้านอยู่ไหนกดปุ๊บ โอ้โหสุดยอด
ทุกวันนี้คือถ้าขี่ตัวนี้เราไม่ต้องไปกังวลไปนั่งนับกิโลว่าเอ้ยถึงระยะเวลาต้องเปลี่ยนแล้วนะ
อ่าใช่
เพราะว่าตัวนี้มันคำนวณเอาไว้เซตเอาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกังวลแล้วว่าเอ้ยถึงระยะเปลี่ยนกินใส่น้ำมันเครื่องแล้วนะ
ใช่ อ่า
อันนี้พอถึงเวลาปุ๊บมันแจ้งเตือนเลย
เออระยะของสายพานด้วย
หมดเลย
ใช่หมดเลย
โอ้
นี่ขนาดเขารับประกัน5 ปีนะ
อืม
ทั้งคันนะเขายังมีระบบตัวเนี้ยช่วยเตือนเราอีก
อืม
เป็นอะไรที่คุ้มค่าจริงๆบอกได้เลย
นั่นแหละครับก็คนที่ชอบรถสไตล์ automatic sport ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับคนที่อยากจะขี่รถที่มันมีความสะดวกสบายพร้อมกับเทคโนโลยีแล้วก็ฟังก์ชันที่ต้องบอกให้ว่าจัดเต็มมาเลยนะพี่
ใช่
โอ้โหประทับใจ
ประทับใจ
ประทับใจ รวมถึงเทคโนโลยีแอร์ VVA
อ่า
วาล์วแปรผันของเขา
ใช่ VVA
มันทำให้เราขี่แล้วมัน smooth มากขึ้นพี่ มันสามารถใช้รอบที่เราอยากจะใช้ นี่แหละ เนาะก็น่าจะเป็นคำตอบอีกคำตอบหนึ่งแล้วแหละนะสำหรับคนที่อยากจะได้รถตรงนี้กองใหญ่นะ
ใช่
กองใหญ่แล้วก็รีดกองตัวนี้มันจะใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันจะทางลำเลียงของกองอ่ะมันจะมีการ สร้างทางเดินเอาไว้ลำเลียงอากาศให้เข้าไปสู่ห้องเผาไหม้ได้อย่างเป็นระเบียบ
อือฮึ
นะฮะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของ ของกำลังเครื่องยนต์ที่ต้องเรียกเอามาใช้ในรอบโดยรอบสูง
อ่า ใช่แต่ว่าในส่วนของอบรมเนี่ยน้ำมันเครื่องตัวเนี้ยจะน้อยกว่าตัวเดิม
น้อยกว่าเดิม
น้อยกว่าเดิมตัวเดิมอ่ะเขาจะประมาณ 1.1.5
ครับ
แต่ตัวนี้ถ้าเปลี่ยนก็ประมาณ1ก็ประมาณ100
อ๋อครับก็น่าจะดูโอเคอันนี้เป็น ช่อง
USB
เสียบ USB ครับอยู่นี่
และตัวนี้
ประทับใจถือว่าประทับใจจริงๆ
อย่างที่เราคุยตอนนั้นมี NMAX ที่เราพูดถึงเรื่องของ การสั่นสะเทือน ตัวนี้เช่นเดียวกันจะมีขา
กระเดื่อง
จุดยึดเครื่อง อยู่ใต้นี้
อ๋อ
มันจะช่วยซับ เครื่อง
ครับ
ให้มันไม่สะท้าน นิ่มนวลขึ้นว่างั้นเถอะ
ครับ เนาะ ในรายละเอียดอย่างอื่นผมคงไม่ได้พูดถึงมากแล้วแหละก็เน้นเรื่องของ feeling เป็นหลักครับวันนี้ เพราะว่าขอบคุณยามาฮ่าด้วยที่วันนี้ชวนพวกเรามาสัมผัสกับเจ้าตัว
ใช่ใช่
All New Yamaha Aerox แม่จะ NMAX และ
แอร์ล็อก
Aerox ครับ
แอร์ล็อกขับขี่ที่ YA นะครับ
ครับ
ศูนย์ขับขี่ปลอดภัยยามาฮ่า
ครับก็น่าจะเป็นอีกข้อมูลที่เอามาฝากเพื่อนๆกันครับสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าขี่แล้วเป็นยังไง
ใช่
วันนี้มาขี่ให้ดูแล้วมาขี่แล้วก็มาเล่าให้ฟังก็
ใช่ เล่าให้ฟัง
จริงๆก็ไปลองขับขี่ดูได้นะไม่รู้ไม่แน่ใจว่า จะมีรถให้ขี่ป่ะ
เขาจะมีรถให้ขี่เปิดมาเป็นรอบๆแล้วกันติดต่อเข้ามา
ครับ นะยามาฮ่าเขาเจ้าหน้าน่าจะมีกิจกรรมให้ user ได้เข้ามาสัมผัสอยู่เรื่อยๆแหละ
ใช่
ก็ติดตามข่าวกันได้นะครับ
เดี๋ยวเขาจะมีการเดินสายไปเรื่อยตามจังหวัดต่างด้วย
โอเคครับแม่ลิ้นพันกันครับ วันนี้ก็พอแต่เพียงแค่นี้เนาะพอของปากของคอกับการมาสัมผัสเจ้าตัว All New Yamaha Aerox ครั้งนี้
เดี๋ยววันไหนเราไปเดินทาง
ค่อยว่ากัน
เราคุยกันอีกที
ได้ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณคัรับ
โอเคขอบคุณ ขอบคุณคร บ